ถ้าพูดถึงธุรกิจ คุณคงนึกถึงการหาลูกค้าสักกลุ่มหนึ่ง เพื่อมาซื้อสินค้าหรือบริการด้วยวิธีการต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา โปรโมชั่น ลด แลก แจก แถม ต่อจากนั้นคุณอาจต้องวุ่นวายยกใหญ่กับการให้ลูกค้ากลุ่มเดิมซื้อซ้ำ เนื่องจากคู่แข่งมากมาย มีผลต่อตลาดกลุ่มใหม่ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณเพียงซื้อสินค้านวัตกรรมคุณภาพ แล้วโปรโมทผ่านช่องทางสำเร็จรูปที่สร้างรายได้ให้คุณแบบอัตโนมัติ เพียงแค่นี้คุณก็เริ่มทำธุรกิจได้อย่างง่ายดาย ทีนี้เราลองมาดูกันว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่จะสามารถสร้างรายได้ให้คุณอย่างมหาศาล ผลิตภัณฑ์ของเรานี้ได้กำเนิดขึ้นที่ประเทศเกาหลี และได้รับการพัฒนาจากศูนย์วิจัยที่รับรองโดยรัฐบาลเกาหลี จนได้รับคำยกย่องว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่สามารถหยุดอายุของคุณให้เป็นความลับตลอดไป ภายใต้แบรนด์ Lenclos คุณลองนึกถึงภาพคุณใช้ผลิตภัณฑ์ Lenclos ที่ออกแบบพิเศษให้คุณใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพในการบำรุงและฟื้นฟูเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องรอหลังอาบน้ำเช้าและก่อนนอนอย่างที่คุณเคยใช้ เพื่อนคุณจะถามว่าหาซื้อได้อย่างไร รวมกับการโปรโมทผ่านช่องทางสำเร็จรูปที่เราเตรียมไว้ เท่านี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างรายได้แบบอัตโนมัติให้กับคุณอย่างมากมายในอนาคต เพียงคุณเริ่มต้นทำธุรกิจกับเรา เราลองมาดูกันว่า ใครที่อยู่เบื้องหลังการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ บริษัท Mybiz เจ้าของนวัตกรรม Anti-Aging ได้รับความร่วมมือจากสถาบันวิจัยที่มีชื่อเสียงในประเทศเกาหลี เพื่อสรรสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ และได้รับสิทธิบัตรด้านเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพชั้นสูง ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ในอนาคต และในวันนี้เราได้เป็นศูนย์กลางของการขยายสาขาทั่วภูมิภาคเอเชีย ภายใต้สโลแกน Bridge to the World เส้นทางสู่ธุรกิจระดับโลก และเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว คุณสามารถเริ่มต้นง่ายๆจาก สาม สิ่งนี้ หนึ่ง ปรับบุคลิกของคุณให้เป็นคนใหม่ ภายใต้สถาบัน InStar Academy สถาบันสไตล์เกาหลีที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นสุดยอดคุณ สอง เปลี่ยนสุขภาพและผิวพรรณของคุณให้ดูสดใสและอ่อนกว่าวัยด้วยผลิตภัณฑ์จาก Lenclos เสน่ห์เหนือกาลเวลา และ สาม เริ่มต้นธุรกิจ MyBiz แค่คุณแนะนำเพื่อนร่วมธุรกิจผ่านช่องทางสำเร็จรูปเพียง สอง คน เพื่อรับรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แนะนำให้เพื่อนทำตามขั้นตอนนี้ เพื่อรับรายได้อัตโนมัติอย่างไม่มีขีดจำกัด ง่ายๆเพียงเท่านี้ คุณก็ก้าวเข้าสู่เส้นทางสายใหม่ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจที่ไม่เหมือนใครอีกต่อไป แค่คุณเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับเรา อยากได้เคล็ดลับการทำธุรกิจสอบถามเพิ่มเติมจากคนที่ให้คลิปวิดีโอนี้กับคุณ MyBiz Bridge to the World